อย่างกันต่อ สมบัติความยืดหยุ่นของของแข็งนะครับ ตัวอย่างที่เจ็ด ลูกตุ้มมวล ยี่สิบ กิโลกรัม แขวนลูกตุ้มด้วยลวดเหล็กยาว สิบ เมตร พื้นที่ภาคตัดขวางลวด ห้า ตารางมิล ปล่อยลูกตุ้มให้แกว่งเป็นมุมกว้าง อัตราเร็วที่จุดต่ำสุด สิบ เมตรต่อวินาที ความยาวของเส้นลวดที่ยืดเพิ่มขึ้นจากเดิม ตัวนี้คำถามนะ ความยาวของเส้นลวดที่ เพิ่มขึ้นจากเดิมเมื่อ จากเมื่อแขวนอยู่นิ่งเป็นเท่าไร ความยาวของเส้นลวดที่ยืดเพิ่มขึ้นจากเมื่อแขวนอยู่นิ่งจะมีค่าเท่าไหร่ งั้นข้อนี้โจทย์ถาม เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ เพราะนั้นข้อนี้ เป็นโจทย์ให้เปรียบเทียบนะครับ โจทย์ ถาม ผลต่างของระยะ ที่ยืดจากเดิมของลวดเมื่อ เมื่ออะไรเอ่ย แกว่งกับ แกว่งนะครับ กับอยู่นิ่งๆ ใช่ไหม โอเคนะ เราก็มาดูนะครับ เป็นแรงเค้น มาดูแรงเค้นกรณีอันแรกเลยนะครับ เป็นมวลแขวนนิ่งๆ ก็ยืด อ่ะ สูตรก่อนนะครับ ก็เป็น y f L ศูนย์ A delta L สูตรทั่วไป ตัวนี้เลย นะครับ ก็มาดูนะครับ เขาต้องการ delta L ก็ย้ายข้างเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้ delta L เท่ากับ F L ศูนย์ A Y นะครับ เราจะใช้สูตรนี้ เพราะฉะนั้นอันแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ delta L หนึ่ง เท่าไหร่เอ่ย กรณีนี้แขวนนิ่งๆก็ไม่ยากอะไร แรงเค้นก็คือน้ำหนักนั่นเอง เท่าไหร่ครับ สองร้อย นิวตัน อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ก็เป็น เอฟ หนึ่ง เป็น สองร้อย คูณอะไร L ศูนย์ความยาวเดิม สิบ เมตร หน่วย เอส ไอ แล้วนะ หารด้วยอะไรครับ A พื้นที่หน้าตัดห้าตารางมิลทำเป็นตารางเมตรห้าคูณสิบยกกำลัง ลบหกค่า y ค่า y สองคูณสิบกำลังสิบเอ็ด อ่ะเลขไม่ยาก ข้างบนสองคูณสิบกำลังสามข้างล่างเป็น ห้าคูณสองได้สิบ สิบกำลังสิบสอง สิบกำลังหกย้ายขึ้นไปสิบกำลัง ลบหกกับสิบกำลังสามก็เป็นสองคูณสิบยกกำลังลบสามเมตร หรือถ้าเขียนเป็นมิลอ่ะเผื่อเปลี่ยนหน่วยให้เป็นนะครับทบทวนก็ง่ายๆยืด เป็นสองมิล สองมิลลิเมตร ต่อไปอันต่อไปนะครับ แกว่งเป็นมุมกว้างนะครับอันที่สองแกว่ง แกว่งเป็นมุมกว้างมันคืออะไรเอ่ย คือเป็นวงกลมแนวดิ่ง นั่นเองถ้านึกภาพออกแนวดิ่ง แรง สู่ศูนย์กลาง วาดรูปนิดนึง นี่ เอฟ สอง อยู่นี้อันนี้อะไรครับ เอ็ม จี สองร้อยแล้วกัน นะครับก็หาจาก ก็จะได้ ตามกฎข้อที่สอง ซิกมา เอฟ ซี เท่ากับ เอ็ม เอ ซี ก็ได้ เอฟ สอง ลบ สองร้อย เท่ากับ เอ็ม เอ ซี เอ็ม เอ ซี ก็คือ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R นะครับเป็นเท่าไหร่ M M ยี่สิบนะครับ คูณสิบยกกำลังสอง R ก็คือความยาวลวดนะครับก็คือสิบ บวกกับตัวนี้ เดลต้า L สองนะครับแต่ว่าตัวนี้มัน น้อย น้อยน้อยเมื่อเทียบ กับ แอล ศูนย์ แล้วก็ตัดทิ้ง งั้นก็แก้เลย ได้ เอฟ สอง เท่ากับ สี่ร้อย นิวตัน หรือเท่ากับ สอง เอฟ หนึ่ง งั้นหาเดลต้า L สอง ก็เดลต้า L สอง เท่ากับ เอฟ สอง L ศูนย์ สอง A สอง A สอง Y นะ โอเค ก็คือ สอง เอฟ หนึ่ง L ศูนย์ หนึ่ง นั่นเอง ยืดเท่ากัน A ก็อันเดียวกัน Y ก็อันเดียวกัน ตัวนี้ทำแล้ว สอง มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ เดลต้า L สอง เท่าไหร่ สี่ มิลลิเมตร นะครับ สรุปก็ได้คำตอบนะครับ สรุป ผลต่างของความยาวที่ ลวดยืดออกจากทั้งสองกรณีก็คือ เดลต้า L สอง ลบ เดลต้า L หนึ่ง จริงๆเราจะตั้งเดลต้า L หนึ่ง กับ เดลต้า L สอง อันไหนอยู่หน้าก็ได้นะ ผลต่างออกมาเป็นบวกเป็นลบมันจะบอกว่าอะไร มากกว่าน้อยกว่าแค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็ชัดเจนแล้วก็คือเท่าไหร่ สี่มิลลบสองมิลลิเมตรก็ตอบสองมิลลิเมตร โอเคนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่เจ็ด เป็นแรงเค้นอีกลักษณะหนึ่งของลวดที่ แกว่งเป็นมุมกว้าง ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเรื่องแรงเค้นความยุ่งยากมันจะอยู่ที่ ตัวแรงเค้น นะครับ ที่ต้องหาให้ถูกต้อง เดี๋ยวจะเห็นในตัวอย่างถัดไป โอเคนะ ตัวอย่างที่เจ็ด ต่อไป อันนี้เอามาจากแบบฝึกหัด เป็นลวดแขวนไว้ ลวดเหล็กเส้นหนึ่งยาว สอง เมตร มวล สามสิบ กิโลกรัม ผูกไว้ตรงปลายดังรูป เมื่อนำมาลวดทองแดงเส้นผ่าศูนย์กลางและยาวเท่ากันกับลวดเหล็กมาผูกต่อกับมวล สามสิบ กิโลตามรูปเลยนะครับ จงหาต้องนำ W กิโลกรัม W กิโลกรัม มาผูกไว้ที่ปลาย ลวดทองแดงเท่าไหร่จึงจะทำให้ยืดออกเท่ากัน นะยืดออกเท่ากัน นะครับ ให้ค่า y มานะ เห็นอย่างนี้ทุกอย่างนี้โจทย์ชุดนี้นี่คือ เปรียบเทียบตัวนี้ นะครับเปรียบเทียบตัวนี้ อ่ะมาดูสมการก่อนเปรียบเทียบในค่าความยาวพื้นที่หน้าตัดเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมเลยก็คือสูตร เอาสูตรก่อนนะ y เท่ากับ f L ศูนย์ A delta L Y เท่ากับอ่ะ Y สูตรที่ใช้นะครับ F L ศูนย์ A delta L ตัวนี้เราจะทำเป็นแบบนี้ก็ได้เราจะทำเป็น delta L ก็ได้นะครับ delta L ก็ได้ได้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ delta L ก็เป็น F L ศูนย์ A Y นะครับ ก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่ทำเราจะทำแบบธรรมดานะครับอ้าวเขียน free body ก่อนเขียนแรงก่อน free body diagram ของแรงนะครับ ก็ที่มวล สามสิบกิโล ที่ลวดเหล็ก ลวดเหล็กก็ได้อะไร ครูใช้ตัวย่อให้ง่ายนะครับ ลวดเหล็กแล้วก็อะไรครับ ลวดทองแดงนะ ลวดทองแดง อันนี้เอาให้เป็น F เหล็ก ดึงอะไร อันนี้เป็น F ทองแดง F ทองแดงรับแรง เป็น free body ของแรงนะครับ เพราะฉะนั้นอันล่างคืออะไรครับ อันล่างคือทองแดง ปกติก็ใช้ เอ็ม จี แต่ M ของเราเป็น W เพราะนั้น สิบ W นิวตันน่ะ เช่นเดียวกัน เหล็กรับแรงดึงก็คือ ดึงน้ำหนักมันเอง สามสิบกิโล สามร้อยนิวตันนะครับ แล้วก็ดึง กับ F ทองแดงนะครับ F ทองแดง เพราะนั้นเห็นแล้วได้ F ทองแดงนะครับ ก็จะได้แล้ว แรงที่ทองแดงรับก็คือเท่าไหร่ สิบ ดับเบิลยู นะครับ อ้าวสูตรเลย คิดที่ เหล็ก เหล็กก็จะได้ Y เหล็ก เท่ากับขอย่ออย่างนี้แหละ F เหล็ก L ศูนย์เหล็ก ส่วนอะไรครับ ส่วน A delta L A เหล็กกันแล้วกันนะ สมการที่หนึ่ง ยังไม่ต้องใส่ ต่อไปทองแดง ก็เป็น Y ทองแดง F ทองแดง L ศูนย์ทองแดงส่วนอะไร A ทองแดง เดลต้า L ทองแดง สมการสอง จับหารกันเลย เทียบละสมการหนึ่ง หารสอง ก็จะได้ Y เหล็กส่วน Y ทองแดง เท่ากับนะครับ F เหล็กใส่เลยนะครับเท่าไหร่เอ่ย เอาใส่เลขเลยก็ได้ Y เหล็กเท่าไหร่ ค่า Y ของเหล็กยี่สิบคูณสิบกำลังสิบกับสิบสามคูณสิบกำลังสิบเหลือเท่าไหร่ เหลือยี่สิบส่วนสิบสาม เท่ากับ แรงที่เหล็กกระทำนะครับเท่าไหร่ครับสามร้อย บวก สิบ ดับเบิลยู ส่วนด้วย เท่าไหร่ครับ แรงที่ทองแดงนะก็คือ อ่า สิบ ดับเบิลยู เหมือนกัน แล้วเราก็จับคู่ของ จับคู่ของอะไร ตัวอื่นนะครับ Y เหล็ก L ศูนย์เหล็ก ส่วนด้วย L ศูนย์ทองแดง A สลับนะครับ A ทองแดง A เหล็ก อะไรครับ เดลต้า L ทองแดง เดลต้า L เหล็ก ทุกตัวนะอันนี้เท่ากันยาวเดิมเท่ากันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เหลือแต่ สมการที่ติดค่า W นะครับก็อ่ะ วิธีแก้ก็อยู่ที่เราอีกแล้วล่ะ นะครับอ่ะง่ายๆก็สิบหารตลอดพจน์นี้ ก็ได้ ยี่สิบ W เท่ากับ สิบสามคูณสามสิบได้สามร้อยเก้าสิบบวก สิบสาม W ก็เหลือเท่าไหร่ เจ็ด W เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบ หน่วยแล้วครับ หน่วยกิโลนะครับ เพราะฉะนั้น W เท่ากับ เจ็ดห้าสามสิบห้า ดูสิเลขห้าอยู่หน้า ถูช้อยสิ อ้าว มีอันเดียวนะ เป็นช้อยที่ดีสำหรับนักเรียนนะครับ ก็ตอบ โอเคนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีไหมเอ่ย อ่ะ โอเค ก็เอาสองตัวอย่างนะครับ พอดีพอดีเวลา